สวัสดีค่ะ วันนี้เจอครูพัดศรีอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูพัดศรีก็มีนิทานมาฝากค่ะ วันนี้ครูพัดศรีจะมาเล่านิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับกระต่ายค่ะ ไปฟังนิทานกันเลยค่ะ นิทานเรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับกระต่าย มีกระต่ายตัวหนึ่งมันกำลังกินแครอทอยู่ ดูนั่น สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้ มันเป็นสัตว์ฉลาดแกมโกง มันกำลังหิว มันต้องการกินกระต่าย เมื่อกระต่ายเห็นสุนัขจิ้งจอก มันกลัวสุนัขจิ้งจอก ดังนั้นมันจึงวิ่งหนีอย่างรวดเร็ว สุนัขจิ้งจอกวิ่งไล่ตามกระต่าย กระต่ายวิ่งไปหยุดอยู่ที่หน้าบ้านของตน และพูดกับสุนัขจิ้งจอกว่า อย่ากินฉันเลย เข้ามาในบ้านก่อนเถอะ ฉันมีอาหารเยอะแยะเลย และและฉันจะแบ่งอาหารให้ทาน สุนัขจิ้งจอกอยู่ที่โต๊ะอาหารและพูดว่า ฉันต้องการเนื้อปลาและเนื้อไก่ นี่ครับ กระต่ายพูด และฉันอยากกินเนื้อหมูและไส้กรอก นี่ครับ กระต่ายพูด ต้องการผลไม้ไหมครับ กระต่ายถาม ฉันไม่ต้องการผลไม้ ตอนนี้ฉันต้องการกินเธอ กระต่ายออกจากบ้านและวิ่งไปเจอช้าง กรุณาช่วยผมหน่อยครับ สุนัขจิ้งจอกจะกินผม ตกลง สุนัขจิ้งจอกอยู่ไหนล่ะ ช้างถาม นั่นไง มันกำลังวิ่งมากระต่ายบอกช้าง โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย ฉันกลัวช้าง สุนัขจิ้งจอกตะโกนเสียงดังและวิ่งหนีไป เป็นไงคะ นิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับกระต่ายสนุกไหมคะ ถ้าสนุกฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูพัดศรีนะคะ คลิปนี้เจอกันเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย